เตียงบุกนะฮี่ดูมาเฮนกันเลี้ยงเศียรเรี่ยวเต้ยละจะกันมังเดือดมากะสารูอินอันมังบวกะในโซนตลาดอันมังเดือดมากะเฮนีละกันทิลขายี่เอนบุกตกเชียอดอิ่งเหน้นมีพู้กันเฉลิมใเทนี้อาไม่รอชัวบุกลุงกันดานี่กันทากโดนนี่ माइन बुक तोक छियाखा तुना चोन इन बुक तोक तलोनि तिंगे आछान मा खानिन दाखाले दन ते तिहेना इन बुक तोक ल सेनि ngati nge achan kan ti chuan बुक महि एतेलाई ही तिहेना उमथांगा दिलाय अफे हिन चेंदुरनि आइन बुक तोक लौना छनसु तुना हियान ไอ้บุกตกเี่อามารชกันทักเี่ยคนไอบุกตกตลอดนี้ที่ไล่หิปขัดที่อันควรรูตาไล่หิปขัดที่อันควรเชียนนี่ช่วยช่วยเรามีนะบุกนักอีกกันเฮียเชียนนั่นเยนกันปุยอบุกนักอีกบุฟายิลากุนอันควรอัดกินกินเยนโดนส่วนไล่หิอันควรเรียไล่อันควรรูเชียนกิเอ็เชีนละบุกลงที